ก็ไปนะเดี๋ยวสัญญาณมันตัดไปนะสัญญาณมันตัดไปนะ เงินได้ไหม ก็ไปนะเดี๋ยวสัญญาณมันตัดไปนะสัญญาณมันหายไปเลยนะครับนะตอนนี้ป๋ามาแล้วนะป๋ามาแล้ว เบอร์ดำไปรองนะเบอร์ดำไปรอง ปราบจะซุนไหมนะครับนะปราบจะซุนไหมนะรอแป๊บเดียวนะรอแป๊บเดียวกลุ่มไหนเดี๋ยวปราบรุ่นรอทักหนูนะ กลุ่มไหนนี่ปราบมาแล้วนะอยู่ใต้ใต้เลยนะปราบอยู่ใต้ใต้นะสวัสดีครับ จานปิดไม่เลย เบอร์ดำไปรองนะเบอร์ดำไปรอง ตัวดำนี่โนดอัศวินดำให้พลล้อมเนอะ ตัวแดงก็แดงยอดน้ำใจเราตั้งครับ เงินปิดไม่ดิ เครื่องนี้เครื่องนี้ เบอร์แดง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  แดงต่อห้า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  แดงต่อห้าเลยแดงต่อห้าแดงต่อห้าแดงต่อห้า แดงต่อรี่แดงต่อรี่แดงต่อรี่ แดงต่อรี่แดงต่อรี่แดงต่อรี่ ไอ้ดำมีอาการต่อยหลังแดงต่อร่องแดงต่อมันลอยแดงต่อมันลอยแดงต่อมันลอยแดงต่อแป้ง ดำวิ่งดำวิ่งดำวิ่งแดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียว แดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว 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 แดงยอดน้ำใจครับไอ้เราตั้งครับ กล้องไหนมึกกายโก้ไหนว่ากันจิตบานตูนนะ แดงได้มาเดียวนะแดงแป้งนะแดงแป้ง
เรื่องอยู่เลยน้อง
ก็ไปด้วยนะแบบเดียวที่สัญญาณภาพลุดไปนะบางกลุ่มกับสัญญาณเสียงลุดไปนะครับนะ สัญญาณสนามบอลมันไม่ค่อยมีนะมันตัดตัดนะมันลุดลุดนะสมิงนะ ตอนนี้การล้มมาปกติแล้วนะแดงชนะนะแดงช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 นะ แดงชนะนะแดงชนะแดงชนะแดงชนะ แดงยอดน้ำใจเราตั้งนะกองไหนมึกกายโกไหนว่ากันจิตบานตูนนะแดงชนะนะแดงชนะ
เพื่อนมาจากซึ่งตัวเจ็ดผู้เราไปเยอะมาอะไรเลย หลังจากเป็นตัวตัวนี้ครับ ก็เลยยับตามโคเป็นตัวใจครับเพื่อจะได้ลาดมา
ลากานี่ก่อนปล่อยเบอร์แดงแดงจุดแปดนะเราเองนะใช้เวลาไม่นานนะไปดำก็มีอาการจับไปลังนะ แดงชนะนะแดงชนะนะแดงยอดน้ำใจเราตั้งนะกองไหนมึกกายโกไหนว่ากันจิตบานตูนนะแดงชนะนะแดงชนะ